แล้ว
ว้าย
เดี๋ยวก่อนนะที่ไหนก็ไม่รู้
อ๋อเมื่อกี้เองเหรอ
ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้เต็มเลย
เมื่อกี้นี่เสียงเสียงเหรอครับ
ขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้หลวงพี่ขึ้นเทศแล้วฮะ
ดึกป่านี้แล้ว
อะไรอ่ะ
พระที่ไหนจะมาทงมาเทศอีก
อ้าว
จะมาทะลึ่งตึงตังนี่ไอ้หน้าเมือกปลาหมึกทั้งสองตัว
นั่น เมื่อปลาหมึกแต่ว่าถ้าเกิดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เป็นหมึกช็อตนะครับ
เป็นไรอะเป็นไรอะว่าเหรอเขาว่าเหรอ
ดูไอ้สองคนเนี้ย น่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยง
เออ
นี่ว่ากูสองคนมึงส่องกระจกดูตัวเองบ้างไหม
กูจะส่งทำไมล่ะ
ทำไม
ส่งก็เจอเฮีย
เฮ้ย
เจออะไรเนี่ย
กูไม่ดูหรอก กูกลัว
คนอะไรกลัวตัวเอง
บ้านไม่มีแล้วก็จบ
งง นี่
มาได้ไง
นั่นน่ะสิพวกคุณสองคนเป็นใครเนี่ยฮะเพื่อนฉันไม่รู้จักคุณนี่เป็นคนดีหรือว่าคนร้ายเอ๊ะหรือว่าพวกคุณอ่ะเป็นขโมยหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ใช่ นี่บุกลุก ขโมยใช่ไหมคะขโมยใช่ไหมขโมยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็เป็นคนเหมือนพวกคุณนี่แหละครับ
บุกลุกเนี่ยบุกลุกเนี่ย
อะไรฮะ
บุกลุก
ไม่ใช่บุกลุกครับผมขึ้นมาแต่งหน้าตั้งแต่หัวค่ำแล้ว
อืม
หมายถึงในเรื่อง
ในเรื่อง
อะไร
ในเรื่องคุณสองคนเนี่ยบุกรุกทำไมจะเข้ามาเที่ยวเทียนหยดเหรอ
โอ้
เทียนหยดก็ที่
เฮ้ย
หยด
อันนี้บ้านใครครับบ้านคุณผู้หญิงเหรอครับ
ก็ใช่เลยสิคะ
บ้านคุณผู้หญิง
โอ้
บ้านฉันเอง
แล้วทำไมคุณคนนั้นดูเดือดร้อนกว่าคุณอีกล่ะครับ
ใช่
เอ้าเขาดูปกป้องบ้านดีนะครับเฝ้า
เขาแสดงความเป็นเจ้าของไง
โอ้แต่บ้าน
อ๋อเฝ้าบ้านดีนะเนี่ย
เฝ้าบ้านดี
อย่างน้อยต้องล่ามไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวคนอื่นเป็นอันตราย
อีกนิดเดียว
อ้าว
นี่คุณหมายถึงอะไรเนี่ยฮะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ระวังระวัง
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสัตว์นะ
ระวังนะเว้ยเข้าไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีเสาตกน้ำมันอยู่ต้นนึง
ไป
เดี๋ยวขอดูด้วยตาของตัวเองก่อนนะ
เออ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงพอดีว่าผมได้ยินเสียงคุณผู้หญิงดังลั่นโวยวายเลยต้องขอโทษที่ทำให้คุณต้องตกใจนะครับพอดีผมทั้งสามคนน่ะเห็นว่าข้างหน้ามีดอกไม้สวยๆก็เลยชวนกันเดินเข้ามานะครับ ขอโทษจริงๆครับ
ฉันไม่รับคำขอโทษหรอกค่ะคุณแต่ว่าฉันแค่แปลกใจว่าพวกคุณทั้งสามคนเนี่ยไม่เห็นป้ายหน้าบ้านที่เขาติดเอาไว้หรือยังไงว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ใช่ ไม่เห็นได้ไงฮะ
คุณไม่ได้อ่าน
ป้ายข้างหน้าเหรอครับ
แหม
ก็ใช่เลยสิคะ
เขียนไว้ว่าอะไรนะครับ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตค่ะ
ไอยอด
อืม
แกอ่านป้ายข้างหน้าใช่ไหมเพื่อน
กูอ่านเอง
อ่านว่าอะไร
ให้เข้ามารับอนุญาต
โอ้โห
เอาเลยเข้ามาหมดเลย
ต้องขอโทษจริงๆนะครับพอดีว่าเพื่อนผมนะอ่านผิดนิดหน่อยก็เลยพากันเดินเข้ามาเลย
ไม่มีแล้วมั้งคะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกไว้เลยนะสถานที่ตรงนี้จะเป็นของใครผมว่ามันไม่สำคัญเกินไปกว่าคนเราเจอกันต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบ้าง
ใช
เอ๊ะคุณพูดยังไงเนี่ย
่
นี่ถ้าคุณรู้ว่าผมทั้งสามคนเป็นใครนะ ผมบอกไว้เลยว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายท่านนี้เนี่ยจะ
ผู้หญิง
คุณคุณคุณพี่คะ
ครับ
ในกลุ่มนี้ไม่มีผู้ชายค่ะผู้หญิงล้วนค่ะ
อ๋อ
ล้วนเลยเหรอครับ
ล้วนค่ะ
เนอะอันนั้นก็ใช่ใช่ไหมครับ
ผีเห็นผี ไอ้เป็นแต่เด็กแต่น้อย
ผมว่าผู้คุณผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยนะจะต้อง หนาวแน่นอนครับ
ลักลักษณะบ้านเขาจะขายโรงเย็น
แน่ ใช่ครับบ้านผมขายโรงเย็นครับคุณลูกค้า
มึงไปขับทำไมมันจะขายมึงแล้วนะ
เพราะว่าคุณรีบซื้อนะครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าดูแล้วเริ่มเฟะแล้วคุณอ่ะ
ปากดี
เฟ
มึงก็น่าจะซื้อไว้ให้พ่อมึงเถอะ
คนสุภาพสตรีทั้งสี่ห้าคนเนี่ย
ค่ะ
ผมสุภาพบุรุษทั้งสามคนนี้เป็นเด็กอารามครับ
ครับ
เสียอาราม
ใช่
ตายแล้ว
ตายแล้วผมขอโทษ
เป็นไง
ขอโทษด้วยนะคะไม่ทราบว่าพวกคุณมาจากอารามไหนคะ
วัดวาอารามครับ
วัด เด็กวัด ถุย
หาย กูกั้นหายใจไหว ก็ดันจะขนาดนี้ใครจะไม่รู้
นี่เป็นเด็กวัดอย่างนั้นเหรอ
ถึงผมจะเป็นเด็กวัด
อย่าเข้ามาเลยนะ
แต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งรังเกียจนะถึงผมจะเป็นเด็กวัดนะแต่ชื่อผมก็เพราะเหมือนกันนะครับคุณ
ฉันไม่ได้อยากรู้จักสักหน่อยไม่ต้องมาบอก
ได้ ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะบอกให้รู้นะ
เฮ้ย
ผมเนี่ยมีชื่อว่าสนธยาครับ
แล้วหรือ
แต่ที่เขารู้จักกัน ทั่วพัทยาเนี่ยนะอาจจะเรียกผมว่า แบงค์ สอนพระรามพวงมาลัยครับ
เป็นไงเป็นไง
ตายแล้วคุณพระช่วยกล้วยทอดกระลอกแท้ ชื่อแบงค์สอนพระรามพวงหลีด
เฮ้ย ผมอะไร
อุ้ย
เป็นไงเป็นไง
ไม่ไม่เคยได้ยินนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่เคยได้ยิน
พวงหลีด มีใครเอาพวงเอาพวงหลีดมาให้เหรอ
ใครตายวะ
เป็นเรานั่นแหละ
เคยได้ยินไหมครับเคยได้ยินไหมสอนพระรามแล้วก็พวงมาลัย
ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินนะเคยได้ยินแต่แบงค์กงเต็กอะ
เขาเขาเขาต้องรู้อยู่แล้วแบงค์กงเต็ก
เพราะว่า
เพราะมีคนเผาให้เขาใช้
ใช่ค่ะว้ายตายแล้วทำไมเข้าตัวกูตลอดเลย
ก็นั่นแหละสิ่งที่พูดที่เข้าตัว
เอองงว่า
นี่
ว่ายังไงไม่รู้
ผมอยู่วัดชื่อว่ายอดครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่รู้จักกันทั่วๆไปเนี่ยผมเคยเล่นหนังอยู่เรื่องหนึ่ง
เพื่อนผม
ว้าว
เฮ้ย
ถ้าคุณเคยดูผมเล่นเรื่องไฟสุมสวง
โห
เป็นพระเอก
เป็นฟืน
ตัวเกรียมเชีย
จะแต่งตัวไงวะเนี่ยแต่งตัวไงวะเนี่ยคุณ
นะ ใส่ชุดสูทสีดำ
ชื่ออะไรเนี่ย
ผมนี่ครับถ้าเกิดว่า
รู้ยังรู้ยังรู้ยังชื่ออะไร
อย่ายังครับรู้รู้แล้วเออผมครับถ้าเกิดว่าอยู่ในวัดเทวาเนี่ยใครจะเรียกเจ้ายืดเจ้ายืดเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าคนรู้จักตอนนี้เนี่ยคือ
ที่จะเล่น
ผมไม่มีชื่อครับ
เฮ้ย
อ่ะ
ไม่มีชื่อ
ครับ
อะไรคนเขาจะเรียกเราว่าอะไร
ท่านพี่ คือเป็นผู้ที่ติไปแล้วแล้วก็แบบ
ทำไมไม่มีท่าเหรอ
เฮ้ยเอาครั้งนี้ถือไหม จริง
จะเล่นกันลำบากไหมต้องถือท่าก็ต้องทำกู
ไม่เคยดูเหรอครับ
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวส่งคลิปไปให้ดูนะ
ขอบคุณค่ะฉันจะแนะนำตัวฉันเองมีชื่อว่าดวงใจแต่ว่าที่เขารู้จักกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าน้องปอยนางเอกตาสระอิยะ
ว้าว
บอกเข้าไป
ชื่ออะไรครับ
มีชื่อว่าดวงจิตค่ะ หรือว่าที่ทุกคนเขารู้จักกันในนามของเทย่าคนหีลังค่ะ
อะไรอ่ะ
พูดจาน่าเกลียดหรือเปล่าพี่
ไม่น่าเกลียดทำไมอ่ะ
ทะลึ่งอ่ะ
พูดผิดเหรอ
อะไรลัง
ภาษาจีนไง
ภาษาจีน
หีลัง
แปลว่า
หูตึง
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 ภาษาจีนเขาเรียกว่า
หีลัง
อ๋อ แล้วถ้าเกิดหูไม่ตึง
ก็หีไม่ได้ลัง
ก็ไม่ตึงก็ไม่ต้อง
ยิ้มพูดยิ้มชัด
อะไรสงสัยจัง
ว่า
พวกไร้สถุนตระกูลต่ำ
คุยกับใครอ่ะ
กูก็คุยกับมึงดิ
อย่าบอกนะว่าคุณคือเจ้าอาวาส
คุณรู้ได้ไงคะ
ปากดีนะ
ทำไมฮะ
ดึกป่านนี้พระบ้านมึงมาทำโอกันมั้ง ฟังไม่ดีเลยไอ้พวกกาอย่างพวกมึงอ่ะ อย่าหวังมากินเนื้อหงส์อย่างกูเลย
หงอะไรมีเก็บด้วย
คนไม่ใช่ตะเข้
ปากดีนะ เราในนาม ลาบูบู หรือคนแถวย่านบ้านนี้ใครก็รู้จัก
อืม
ในนาม
ว่า
ด้อมอโนชร
ไอ้ด้อมนี้ทำบ้านผีสิงเหรอครับ
ผู้หญิงล่าเลย
ไอ้หัวเราะเหมือนบ้านผีสิง อะไรแล้วสองคนนั้นน่ะชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเซเว่น
น้องเซเว่นเหรอคะไหนลองยิ้มให้เซเว่นคุณเซเว่นแต่ยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆเลยยิ้มเยอะๆรู้ว่าเราจะอำมันหรือเปล่าไอ้คนนั้นแหละลูกคน ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรล่ะคะ
สวัสดีค่ะ
หาอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
เธอเล่เหรอคะ ไอเดียเคยดูว่าไอ เหมือนตุ๊กตาเป็ดใส่วิกอะ
ไม่ใช่
อย่าไปแซวอย่าไปว่านั่นแหละความภาคภูมิใจของพ่อเขาแล้วล่ะ
เขาภูมิใจนี่เขาเป็นตั้งแต่เด็กเป็นตั้งแต่เด็กนี่สู้เขาไม่ได้นี่เขาแต่งงานแล้วมีเมียมีลูกแล้วเขาถึงค่อยเป็นลูกคนเนี้ย
ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องมาประจานดีกว่า
ยินดีที่รู้จักนะครับ
นี่มีลูกแล้วเนี่ยออกไปจากบ้านเธอนี้
อย่ารังเกียจกันเลยนะครับ
ฉันไม่ยินดีต้อนรับ
อยากฝากตัวเป็นเพื่อนใหม่
ไม่รับเพื่อนใหม่แล้ว
เอาไปเขาเลย
ออกไป
พี่เป็นผู้ชายที่หว ยวุ่น
พูดไม่รู้เรื่อง
มาจากตระกูลเด็กวัด
มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
มันขัดสน จนสมบัติ มันคงขัด ไปทุกสิ่ง
ออกไป
พี่ไม่มี
ไม่ออกครับ
วาสนา
นี่
จะหันหน้า พบใคร
ตายแล้ว
เห็นมีเพียงหนึ่งจะพึ่งได้ คือดวงใจ ยอดหญิง
พูดไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
เป็นโรคความจน เรื้อรัง
ตายแล้ว
ซึ่งหมอสั่ง ให้เลือดเป็นโรคผิว
นี่
แห้งเหือด
จะบอกฉันทำไม
เพราะไม่มีเลือดจะวิ่ง น้องจงสลับ โลหิตเพื่อให้ ชีวิต กับปลิง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เราเดี๋ยวนี้ไปเลย ออกไป เมื่อเกิดมาเป็น มนุษย์ ขอเจ้า อย่าหยุด มานะ
พี่น้องอินนะครับ
ต้องยึดถือ คำพระที่ มีธรรมะพระ
ขอบคุณครับ
ทิ้ง
ขอบคุณครับ
จนเรื่องมี ดีหรือชั่ว ต้องโทษที่ตัวของกรรม มันขัดสน จนซ้ำล้วนเกิดจากกรรม ทุกสิ่ง นี่เราจะมาให้
ไป
รับปากเรื่องรักกับท่าน
ผมแค่อยากเป็นเพื่อนใหม่เท่านั้นเอง
ขอ ให้ออกที่ของฉันเดี๋ยวจะมีการยิงทิ้ง
โหซะด้วย
ถ้าหากน้องปอย ร้องตะโกน ศรราม
ทำไมครับ
ต้องโดน ปืนยิง อ้าว ยิง นี่ไง
เฮ้ย ยิงผาตาย
ยังไม่ตาย
เป็นเพื่อนใหม่นะครับอย่าละเสียงกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้คนผีทะเล
ไปแล้วหนึ่งคู่ เฮ้ย มันชื่อดวงใจ
ดวงใจ
อรัญญาไหนล่ะ
ดวงใจ ดวงใจดวงใจดวงใจ ดวงใจ
ลักษณะเหมือนจะพร้อมรบนะคนนี้
เอาได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเป็นผู้หญิงเบาได้เบา
เออคุณผู้หญิงครับเห็นไหมเพื่อนผมเด็กวัดอุ้มน้องคุณไปแล้ว
เห็นค่ะ
เขาตบจูบกัน
ก็ตบจูบ
เราทำแบบนั้นเลย
เอาตบจูบเลย
เอาตบจูบแบบพระเอกนางเอก
เฮ้ย
หิวเหรอลูก คือผมเป็นผู้ชายผมต้องอุ้มผู้หญิง ใช่ ผิดทิกแล้วเอาใหม่
ชอบแบบโลดโผน ดวงจิต
เฮ้ย จะไปไหน
เอาแล้วครับ
หา
ไป
ไปนะไปนะ
ยังไม่ได้จับเลย
มันต้องให้มีอารมณ์กันด้วยสิมีอารมณ์ร่วมด้วยสิบอกยังไม่ได้จับเลยแล้วพี่เล่นแบบเนี้ยหนูก็ไม่มีอารมณ์อ่ะถ้าพี่เต๋าเล่นอย่างเงี้ยหนูไม่มีอารมณ์ด้วยนะ
พี่เห็นหน้าพี่ก็ไม่มีอารมณ์เหมือนกัน
เอ้าพี่ทำไมพูดอย่างนั้นแล้ว
ขอจับนิดจับหน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะคุณ
อย่า
คนสวย
อ้าว อย่านะน้องเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่าทำอะไรน้องเลยน้องกลัวกลัวจนตัว
อืม
โอ้ เออเช็ดตัวเช็ดตัวแหมเพิ่งขึ้นมาจากน้ำที่ลูกเนี่ยเออ
มึงคิดว่ากูเป็นตัวอะไร
<laughs> จับนิดจับหน่อยไม่ได้ไง
ไป ไม่ได้ถอยไปทีเดียวไป เฮ้ย
เอ้ามาพอดีเลยนิมนต์ครับ
อภิวาทนาสีริสมิเฮ้ย ไม่ใช่พระ เล่นอะไรดูมั้ง
ทำไมอ่ะ
เล่นเล่นที่นี่ตั้งสามคืนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องโอ้โหเจ้าวาดวันนี้ไม่ลงทุนเลยเนาะเล่นลิเกเองเลย
ไม่สบายป่ะ
ไม่เล่นแบบนี้
นิดเดียว
ถอยไป บอกก่อนนะ
ว่า
เล่นกับพี่เล่นได้แต่อย่าเล่นแบบแบงก์กับปอยนะแบบจูบกันแบบนั้นอ่ะไม่เอานะ ไม่ได้เลย
ผมก็ไม่เอาจมูกผมไปฝังลงตูดหมาแล้วครับ
นั่นไง ถ้าผู้ชายไม่มีใจผู้ชายไม่กล้าพูดคำนี้ออกมาหรอก มองมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนจะได้ไม่มีเรื่องกัน
นี่ แต่ว่า เพื่อการแสดงนะครับคุณอรชร
ก็ได้ ฉันจะทำใจเล่นกับนายฉันจะฝืนให้ที่สุดเพราะฉันเกลียดนาย
ตบตบ ตบ
เดี๋ยว โอ๊ย โอ๊ย ใจร้าย ยังไม่จูบกูก็ไม่มา ต่อยกูฟันหักเลย กูจะไปฟ้องแม่กู
เอ้า ไปหาหมอแล้วจ้ะ แหมเล่นนิดเล่นหน่อยไม่ได้
มาดูคู่นี้กันบ้างครับ